วันนี้เราก็จะมาสอนการเล่นเกมลับนะครับในแอป ของ Facebook แบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเรามาเปลี่ยนอีโมจิตรงนี้นะครับ กดเปลี่ยนตรงนี้เลย แล้วก็คลิกที่อีโมจิ จากนั้นเลื่อนหาครับ หารูปบาส นี่นะครับ เปลี่ยนแล้วครับ เมื่อไกล จาก เดิมเป็นรูปไลท์มาเป็นรูปบาร์นะครับ กดไป แล้วมากดที่รูปบาร์ที่เราส่งไป เมื่อสักครู่นี้ครับ หนึ่งครั้ง เราก็จะเล่นเกมลับนี้ได้ แค่นี้ครับ หากสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์มาได้เลยครับ